บรรดาเพื่อนภิกษุสามเณรทั้งหลาย และญาติโยมพุทธบริษัท เวลานี้ที่พูดนี่ ก็ยังเป็นวันที่ 17 กรกฎาคม 2527 ที่บอกไว้เพราะว่าจะได้ทราบว่าพูดตั้งแต่สมัยไหน แล้วต่อไปเสียงนี้ก็จะเป็นเสียงโบราณ ผม อาจจะตายเมื่อไรก็ได้ ถ้าตายไปเมื่อไรเสียงยังอยู่ และจะได้ทราบว่าพูดไว้ตั้งแต่เมื่อไร ดีไม่ดีญาโยมสมัยหลัง ถ้าเราไปเปิดให้ฟังจะหาว่าเป็นเสียงปลอม ถ้าบอกไว้คงไม่มีใครปลอม วันนี้เราก็มาพูดกันถึงอนาคตังสยาน อนาคตังสยานนี่ก็ไม่ใช่อะไรเป็นทิพยญาณนั่นเอง ก็รวมความว่า เราปฏิบัติ ในทิพยญาณอย่างเดียวเป็นผลมาจากมโนมยิทธิ เราก็รู้อนาคตได้ อนาคตังสยานคือรู้เหตุการณ์ข้างหน้า รู้เรื่องของเราและรู้เรื่องของคนอื่น รู้เรื่องของสัตว์อื่นรู้เรื่องของสถานที่ ถ้าอยากจะทราบว่าถ้าเป็นคนไทยนะ ถ้าอยากจะทราบว่าประเทศไทยข้างหน้าจะเป็นยังไง จะหมดสภาพความเป็นไทยไหม ถ้าสงครามเกิดขึ้น เวลานี้สงครามก็ล้อมรอบประเทศไทย อ่านหนังสือพิมพ์พบ ปรากฏว่ายวนยกทัพเข้ามาประชิดไล่เขมรติดเขตไทย แล้วทางด้านลาวก็เคลื่อนเข้ามาใกล้เข้ากลางแม่น้ำโขง ทางด้านภาคน่านเขาก็ชิดเข้ามา ทางด้านตะวันออกทางด้านตะวันตกก็ไว้ใจไม่ได้ ทางด้านทิศใต้ทางด้านใต้ทางด้านตะวันตกตะวันออกของใต้ก็ไว้ใจไม่ได้ รวมความในทะเลหลวงเราก็ไว้ใจไม่ได้ อยากจะรู้ว่าในสถานที่รอบประเทศมีอะไรบ้าง เราก็ใช้กำลังของมโนยิทธิที่เราฝึก โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่คุยานดูก็ได้ ถ้าดูอนาคตังสยานว่าเหตุการณ์ข้างหน้าจะเป็นยังไง จะวุ่นวายขนาดไหนใครจะเป็นอะไรบ้าง อันนี้เราต้องการทราบได้ และใช้กำลังของมโนยิทธิไปดูสถานที่ตั้ง ทิพกุยานเราก็ทราบ เห็นสถานที่ตั้งได้แต่มันไม่ชัดนักไม่แน่ใจไปไม่ถึงที่ใช้กำลังของมโนยิทธิ ไปในที่ตั้งของเขาเลย เขาตั้งกองทหารอยู่ที่ไหนมีอาวุธอะไรบ้าง อะไรนี้มีกำลังเท่าไหร่ วันนี้เห็นแล้วจะตกใจว่าโอ้อาวุธเขามากมายเหลือเกิน ของประเทศไทยเรามีไม่เท่าเขา กำลังพลไม่สำคัญความสามารถสำคัญความฉลาดสำคัญความสามัคคีสำคัญ ที่เราจะทรงความเป็นไทยไว้ได้หรือไม่ได้เราทราบ ถึงการปะทะระหว่างทหารไทยกับทหารข้าศึก ว่ามีสภาพเป็นยังไงในวันหน้าเราก็ทราบ จะได้สร้างความสบายใจให้ปรากฏ เรื่องการทราบข้างหน้านี่ครับการพูดอย่างนี้ไม่ได้สอนธรรมะกันอย่างเดียว มันเป็นเรื่องประวัติของผมด้วย แต่อย่าลืมนะครับ อย่าลืมว่าการทราบข้างหน้าเนี่ยผมกลายเป็นคนบ้ามาหลายปี ตั้งแต่ปีพ.ศ. 2518 ผมก็พูดเรื่องน้ำมันในประเทศไทย ว่าในประเทศไทยมีน้ำมันมหาศาล มีทั้งแก๊สทั้งน้ำมันเวลานั้นกลิ่นคาวน้ำมันยังไม่ปรากฏ แต่สิ่งที่ปรากฏตามเสียงผมพูด ก็คือมีเสียงย้อนเข้ามาถึงหูว่าผมบ้า ผมก็เลยนั่งนิ่งๆใครจะว่าดีใครจะว่าชั่วเป็นเรื่องของท่านผู้นั้น จะมีความเห็นเราไปทำลายความเห็นกันไม่ได้ เรามีสิทธิ์จะพูดตามความที่เรารู้เราก็พูด ท่านจะมีสิทธิ์ที่จะตำหนิจะด่าจะว่าเป็นเรื่องของท่าน ถ้าอาการอย่างนั้นปรากฏขึ้นอย่าลืม นึกถึงองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่านัตถิโลเกอนินทิโต คนที่ไม่ถูกนินทาเลยไม่มีในโลก วัตถุต่างๆที่ไม่มีการเคลื่อนไหวเช่นหินเช่นปูนเป็นต้นก็ยังถูกนินทา แม้แต่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเองก็ถูกเขานินทาถูกเขาด่าต่อหน้า ฉะนั้นทุกคนถือว่าเป็นเรื่องธรรมดา อย่าไปสะดุ้งอย่าไปสะเทือน เราเกิดมาเพื่อชาวบ้านเขานินทา เราเกิดมาเพื่อชาวบ้านเขาติเตียน เราเกิดมาเพื่อชาวบ้านเขาด่า เราก็ทำตามเรื่องเราอยากจะทำอะไรตามความรู้ของเราเราก็ทำ ท่านอยากจะด่าเราตามความรู้สึกของท่านท่านก็ด่าให้เป็นเรื่องของท่านไป ตอนนี้ไปเราก็มาคุยกันถึงเรื่องอนาคตังสยาน อนาคตังสยานนี่มีประโยชน์มาก ไม่รู้วิถีชีวิตของเราเอง ว่าข้างหน้าเราจะเป็นยังไง เวลาที่เรายังไม่ตายเนี่ยปีไหนจะมีสภาพเป็นยังไง จะป่วยไข้ไม่สบายเป็นยังไง จะมีความดีจะมีคนชมจะมีคนติเป็นยังไง ชีวิตเราจะรุ่งเรืองจะซบเซาเป็นยังไง เราต้องการรู้รู้แล้วก็บันทึกไว้อย่าพูดไป ถ้ารู้ไว้คนเดียวกาลเวลามันยังไม่ถึง ทางที่ดีรู้ยาวๆแล้วก็รู้สั้นๆคำว่ารู้ยาวๆหมายความรู้ข้างหน้าไกลออกไปหลายๆปีหรือตลอดชีวิต แล้วก็รู้สั้นๆไว้เป็นเครื่องวัด ระยะรู้สั้นๆวันสองวัน5 วัน 6 วัน 9 วัน 10 วันเนี่ยสำคัญมาก เป็นเครื่องวัดระยะยาวว่าระยะยาวที่เราเข้าใจมีความรู้สึก มันจะถูกจะต้องไหม ถ้าระยะสั้นถูกระยะยาวมันก็ถูก ถ้าระยะสั้นไม่ถูกระยะยาวก็ไม่ถูก เมื่อมีความรู้สึกตามนี้ แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เราก็รู้เรื่องของเราไปถ้าระยะสั้นระยะยาวมันถูกหมด แล้วก็ดูอนาคตไกลแสนไกลนั่นคือตายไปแล้ว เราตายไปแล้วเราจะไปอยู่ที่ไหน ก็วัดกำลังใจของเราไว้ด้วย ตายไปแล้วจะไปอยู่สวรรค์ไม่อยู่พรหมโลกหรือไปนิพพาน หรือว่าสถานสามสถานไม่เป็นที่พอใจเราอาจจะเป็นมนุษย์ หรือว่าจะถอยหลังไปเป็นสัตว์เดรัจฉานเป็นเปรตเป็นอสุรกายเป็นสัตว์นรก ดูกฎของกรรมที่เราทำว่ามันจะให้ผลไปไหน อันนี้เราก็ทราบ เมื่อเราทราบเรื่องของเราได้เราก็ทราบเรื่องของคนอื่นได้ ว่าคนที่เราสัมผัส ที่เราคบหาสมาคมเขาจะดีหรือเขาจะเลว เวลานี้เขาดีเวลาหน้าเขาเป็นยังไง ให้ผมน่ะก็เป็นคนจังไร เรารู้แล้วความจริงเราเฉยๆว่าดีกว่า ความเมตตาเป็นปัจจัยเกิดความเร่าร้อนเหมือนกัน ถ้าเมตตาไม่ถูกทาง เนี่ยผมก็เคยผ่านมาแล้ว ให้ความเมตตาปราณี แต่ความดีไม่ปรากฏ สิ่งที่ทอนย้อนหลังก็มาคือเพื่อนลืมไม่ต้องการ พอดีแล้วเขาลืมเลยอันนี้เยอะ แต่ต่อไปความเร่าร้อนความทุกข์ความไม่สบายกายสบายไม่สบายใจเกิดขึ้น ความปรารถนาไม่สมหวังเกิดขึ้น เขาย้อนถอยหลังกลับเข้ามาใหม่ ทีนี้ทำยังไง ผมก็ยอมผมก็รับในฐานะที่ผมคิดว่าผมเป็นมิตรที่ดีของคนทุกคน และสัตว์ทุกประเภทในโลก ผมถือว่าผมจะเป็นมิตรที่ดีตามกำลังใจที่ผมจะอดทนได้ แต่ว่าเรื่องการสงเคราะห์แบบนั้นก็เลิกกันถือเวขา ถ้ามาถาม ก็จะบอกว่าไม่มีอะไรแล้ว เวลานี้ทุกสิ่งทุกอย่างวางหมด ผมก็วางจริงๆครับ ไม่วางหมดหมายความผมไม่ยุ่งกับเรื่องของใคร ใครเขาจะดีเขาจะเลวเป็นยังไงเรื่องพยากรณ์ให้ไม่มีอีก ทางนี้เพราะอะไรเพราะผมเข็ด ตอนนี้อตีตังอนาคตังทยานก็รู้ของคนอื่น คนอื่นบรรดาญาโยมพุทธบริษัท ที่มีกำลังศรัทธาในพระสงฆ์ในพุทธศาสนา พระสงฆ์ท่านก็ดีหลายประเภท บางท่านก็องอาจหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสบางท่านก็มีนั่งขรึม อะไรของท่านแต่ละคนจริยาไม่เหมือนกัน บางท่านก็มีความเมตตาปราณีโอภาปราศัยดีองค์ท่านก็เงียบ เราก็ใช้อนาคตังสยาน ว่าพระองค์นี้ถ้าตายจากความเป็นคน จะเป็นเทวดาหรือจะเป็นพรหมหรือจะไปนิพพาน หรือว่าท่านไม่อยากจะไป จะถอยหลังกลับไปโลกันนรกอเวจีมหานรกตุนรกขุมไหนเป็นเปรตอสุรกายก็ได้ ใช้อนาคตังสญาณดู ถ้าดูแล้วเห็นแล้ว มีความเข้าใจแล้วบันทึกไว้ ว่าหลังทำใจสบายลืมเรื่องเก่าซะก่อน ลืมเรื่องที่บันทึกไว้ก่อน รวบรวมกำลังใจไปนิพพาน ถ้าจิตไปถึงตรงนั้นมันเป็นอุเบกขาจริงๆไม่ยุ่งกับอะไรทั้งหมดจิตสะอาดมาก หลังจากนั้นก็ทิ้งเรื่องเก่า ก็ทูลถามองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาค ว่าคนนั้นต่อไปข้างหน้าจะเป็นยังไงชีวิตในความเป็นมนุษย์ชีวิตเมื่อตายแล้ว ถึงทั้งที่เขายังไม่เป็นพระอรหันต์ในเวลานั้น แต่พระกวาสมเด็จพระกวันก็สามารถจะบอกได้ ถ้าบอกได้แน่ ก็มีคนหลายคน ที่ท่าทางอิเล็กเคคะเคคะท่าทาง มองกันแล้วไม่ค่อยจะดีนัก แต่ว่าความรู้สึกว่าเวลาข้างหน้าคนนี้จะดีแล้วเก็บความรู้สึกไว้ บางทีก็คิดว่าเราจะมีความเมตตาเกินไป แต่ว่าในที่สุด เขาก็ดีตามนั้น นี่ละบรรดาญาติโยมพุทธบริษัททุกท่าน ถ้าใช้อนาคตังสญาณทำบุญจะไม่ผิดบุญ จะไม่ต้องถูกก็หลอกลวง ว่าเคยพบมามาก ระยะไกลๆเห็นญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลายเอาเงินไปทอดกฐินมาผ้าป่าบ้างอันนี้ไม่ใช่ทั่วไปนะ อาตมาพบในสถานที่ใกล้จริงๆก็อาตมา พอกฐินเข้ามาผ้าป่าเข้ามาก็เล่าเต็มศาลา เลี้ยงเหล้าเอะอะไวๆได้รับกฐินผ้าป่าที 50,000 60,000 ทั้งแสนก็มี แต่ปีรับหลายครั้งผ้าป่า คิดแล้วปีละเป็นแสน แต่ว่าไม่มีอะไรปรากฏขึ้นมาเลยเงินหมด นี่ที่อย่างนี้ที่ว่าเป็นการทำบุญผิด ถ้าเราใช้อนาคตังสญาณและเจโตวิริยญาณก็ได้ เจโตวิริยญาณดูกำลังใจของบุคคลผู้รับผลทานจากเรา ที่เราไปทำบุญและถวายเป็นทานเท่ากฐินพระป่า แต่ว่าอนาคตังสญาณใช่อตีตังสญาณอนาคตังสญาณดูข้างหน้าว่าคนนี้เงินจำนวนนี้ ถ้าเราไปถวายไว้เงินจะไปไหนบ้าง มันก็จะทราบชัดแต่รู้ว่ามันไปผิดทางเราก็ไม่ให้เสียเลยก็หมดเรื่อง ไม่ทำ แล้วก่อนจะไปจองก่อนจะไปมุกสถานที่ที่ทำบุญ เราก็ดูซะก่อนว่าควรทำหรือไม่ควรทำ อันนี้จะมีประโยชน์กับบรรดาท่านพุทธบริษัทจะไม่มีการสูญเสียอะไรทั้งหมด แต่อย่าลืมนะ รักษากำลังใจตามที่กล่าวมา ภาพพระพุทธรูปก็ดี ภาพพระรูปโฉมองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ดีพยายาม ทรงเวลาให้มันทรงตัว จับให้ชัดเจนแจ่มใสไว้ จะเริ่มฝึกกำลังใจให้เห็นชัดทุกวันทุกเวลาที่เราต้องการ ยามว่างเกิดขึ้นเมื่อไรใช้กำลังใจจับพระรูปโฉมทันที หรือจับภาพพระพุทธรูปแก้วใสที่เราใช้เป็นนิมิต ให้ติดตาได้จิตใจไว้ตลอดเวลา จะบอกไม่มีเวลาจะทำว่าโถไม่ต้องออกแรงไม่ต้องใช้เวลามากนึกมาอะไรเห็นปั๊บ นึกมาอะไรเห็นปั๊บ ยามปกติของผมสมัยที่ผมฝึก ผมเห็นของผมได้ตลอดคืนตลอดวัน เว้นไว้แต่หลับ ถ้าเราเห็นภาพพระในอกเห็นภาพพระคลุมตัวผม ผมจะชื่นใจจิตมีความสุข และการภาวนา การภาวนานี่ผมก็แปลกกว่าคนอื่นเขา อาจจะมีคนดีกว่าผมก็มาก นั่นคือเวลาเดินบิณฑบาต ผมแทนที่ว่าพุทโธสมาระหังเป็นต้น ผมล่ออิติปิโสทั้งจบ เพราะทั้งบทนี้เราไม่ลืม ต้องพยายามนึกในใจเบาๆช้าๆเคลื่อนไปจนกว่าจะจบ จนกว่าจะเดินไปบิณฑบาตจนกว่าจะเดินกลับ จนกว่าจะเลิกเข้ามากลับถึงที่นั่นผมจะเลิกภาวนาอิติปิโส ทำอย่างนี้จิตใจชุ่มชื่นมีอารมณ์ทรงตัว เมื่อใช้บทยาวๆภาวนา ธุระที่จะคุยมันก็คุยไม่ได้ ถ้าคุยแล้วภาวนาจะขาดเราก็เลยไม่อยากจะคุย ในเมื่อไม่คุยจิตคุมอารมณ์ ผลต่างๆเมื่อเกิดตามมาทั้งหมดญาณต่างๆก็เกิดปรากฏขึ้น และการจะใช้อารมณ์เข้าคุยกับเทวดาหรือพรหมหรือใครก็ตาม จะใช้เวลาได้แบบตามสบายๆ เพราะการนึกถึงอิติปิโสกว่าจะไปบิณฑบาตกลับมันไม่ใช่เวลาเล็กน้อย นั่นหมายความหัดทรงสมาธิทั้งที่มีงานอันนี้มีความสำคัญมาก นักเจริญสมาธิเฉพาะเวลาสงัดใช้ไม่ได้ ต่อไปปัจจุปนังสยาน ปัจจุปนังสยานนี่มีประโยชน์ ว่าปัจจุบันนี้ใครอยู่ที่ไหนทำอะไรอยู่มีชีวิตอยู่หรือว่าตายไปแล้ว มีความสุขหรือมีความทุกข์ ผลงานที่เราสั่งงานไว้ที่โน่นที่นี่ เขาทำดีตามที่เราสั่งไหม หรือว่ามีการบิดพลิ้วเป็นประการใดอันนี้ มีความจำเป็นบรรดาท่านพุทธบริษัทจำเป็นจะต้องรู้ แล้วก็จำเป็นจะต้องทำ เพื่อเป็นความสุขของเรา ทีนี้ต่อมายถากโมตายาน ยถากโมตายานเนี่ยเป็นญาณเป็นเครื่องบอก เป็นเครื่องบอกความสุขก็ดีความทุกข์ก็ดีความเสียหายก็ดีความได้กำไรก็ดี ที่ปรากฏขึ้นมาเวลานี้เป็นผลจากความดีมาจากไหน นั่นก็หมายความถ้าเรารวย ขึ้นมามีลาภสักการะมากลาภเกิดจากผลอะไร ผลความดีในชาติปัจจุบันและผลความดีในชาติอดีต ชาติในอดีตชาติไหนเราทำอะไรไว้ภาพนั้นจะปรากฏ ถ้าผลงานไม่ขาดทุน แล้วก็ทราบอีกเหมือนกันว่าขาดทุนเพราะกรรมอะไร เราทำพลาดเพราะใช้ปัญญาน้อยไปใช้ความละเอียดละอ่อนน้อยไป หรือว่ากรรมอะไรที่เราเคยรบกวนเขาไว้เขามาสั่งสมมาทำลายเรามาสนอง ความจริงยถากรรมตายานมีประโยชน์ และกลับเข้ามาอีกทีก็คือการป่วยไข้ไม่สบาย การป่วยไข้ไม่สบายนี่ยถากรรมตายานก็บอกเหมือนกัน เราจะทราบว่าการป่วยไข้ไม่สบายนี่เราไม่ชอบมันเสียหายเงินทอง เสียเวลาเสียทรัพย์สินเสียความสุข เราไม่ชอบแต่เราก็ต้องดู อย่าไปนั่งบ่นอย่าไปนั่งว่า ทางนี้เพราะอะไรก็เพราะว่า กรรมเก่าๆหรือกรรมใหม่ที่เราทำไว้ อย่างในสมัยเด็กๆก็ไม่เด็กผมบวชแล้วนะ ก่อนที่ผมจะมีพรรษา20 พรรษา4 ปี ขณะเวลานั้นผมกำลังอาบน้ำอยู่ที่หน้าวัด ผมทำงานทั้งวัน งานตั้งแต่เช้าผมเวลาหนุ่มๆผมทำงานยันกลางคืน ญาติโยมมาก็รับแขกญาติโยมไปก็ทำงาน ทำงานกลางวันไม่เสร็จผมก็ทำกลางคืน เป็นนั้นว่าวันนั้นมันร้อนจัดผมทำงานแล้วก็ตอนเย็นก่อนจะทำวัดเย็น ผมก็ไปอาบน้ำที่หน้าวัด ลงไปแช่น้ำได้ประมาณ5 นาทีร่างกายมันเย็นจิตใจก็ชุ่มชื่น เกิดความรู้สึกขึ้น ว่านับตั้งแต่ปีหน้าเป็นต้นไป จะต้องป่วย แล้วก็นอนโรงพยาบาล2 ปี ไอ้การนอนโรงพยาบาลนี่ไม่ใช่เพียบแปร ไม่ใช่เพียบแต่ถ้าไม่เข้ามันเพียบเข้าไปแล้วมันก็สบาย ออกมาเมื่อไหร่มันจะอาการไข้จะเพียบแปรอีกอาการจะไม่ซ้ำกันแต่เข้าไปมันก็สบาย จำเป็นต้องอยู่โรงพยาบาลจริงๆ2 ปี ในตอนต้นอาจจะเข้าอาจจะออกบ้าง แล้วก็ต้องไปพักฟื้นอีก1 ปีใกล้ๆโรงพยาบาลซึ่งหมอจะติดตามรักษาให้ ความรู้สึกเกิดขึ้นในขณะที่มีความเย็นก็เชื่อกำลังใจ ว่าความจริงอย่างนี้ต้องปรากฏ แต่ว่า คนอย่างผม อันนี้ผมก็ไม่ได้อวด ผมไม่เคยไว้วางใจผมเลย ความรู้สึกของผมไม่ไว้วางใจผมปล่อยทิ้งเวลาช่วงไปประมาณ1 อาทิตย์ วันหนึ่งตอนเช้ามืดทำจิตตอนที่สองเป็นปกติ ผมก็ลุกขึ้นทำกรรมฐานของผมบางทีบางคืนก็นอนชั่วโมงเดียว บางคืนก็ไม่ได้หลับเลยเช้าก็ทำงานต่อไป ร่างกายในตอนนั้นมันดีมาก ร่างกายแข็งแรงกำลังก็ดีไม่เหมือนเวลานี้ เวลานี้วันที่พูดนี่ก็โยเยโยเย เดินก็งงนั่งก็งงนอนก็งงไม่มีความสุข ร่างกายไม่มีความสุขแต่ใจผมมีความสุข ถ้าถามว่าพูดได้ยังไง มันจะแปลกอะไรผมนั่งไม่ไหวผมก็นอนพูด เพราะใช้ไมโครโฟนนี่ผมก็นอนเวลานี้ผมก็นอน ที่ฟังเสียงเนี่ยผมนอนพูดเนี่ย ผมตั้งใจว่าขณะใดที่ผมอยู่ในระหว่างธรรมะ ถ้ามันตายเวลานั้นผมพอใจ คุยกันไปผมปล่อยเวลาไว้1 อาทิตย์ ตอนเช้ามืดทำจิตสบาย ขึ้นถามตรงพระพุทธเจ้า ถามว่าความรู้สึกของผมที่ปรากฏนั้นมันจะตรงตามความเป็นจริงไหม ท่านก็บอกว่าจริง งานการทุกอย่างต้องระมัดระวังจะให้มันยาว เพราะป่วยคราวนี้ไม่มีโอกาสจะออกมาทำงานต่อไปได้อีก ท่านก็บอกชัดว่าการป่วยครั้งนี้มันเป็นปัจจัยตัดงานส่วนหนึ่งภายใน แล้วก็จะต้องแยกยกตัวออกจากวัดไปอยู่ที่อื่น เพราะการป่วยครั้งนี้เป็นการช่วยให้ทางจิตดีขึ้น แต่ขืนอยู่ที่วัดทางกำลังใจจะไม่ดีขึ้นเลย ผลเรื่องการตั้งใจมาก่อนเกิดผมก็ตกใจ ไอ้ผลการตั้งใจมาก่อนเกิดมันจะไม่มีผล ผมก็ถามว่าไอ้ก่อนเกิดแต่ผมตั้งใจอะไรไว้ ในภาพนั้นท่านก็บอกว่า <coughs> ก่อนเกิดนั้นมาจากพรหม เดิมทีปรารถนาพุทธภูมิมาตลอดเวลา แล้วก็มาชาตินี้ จะต้องบำเพ็ญบารมีให้ใกล้เต็ม ถ้าใกล้เต็มแล้วเมื่อเวลาท่านก็บอกตรงๆว่าถ้ามีอายุถึง60 ปีบารมีพุทธภูมิจะเต็ม แล้วก็จะไปอยู่ชั้นดุสิต แต่ว่าสิ่งที่ตกลงกันมาว่าจะมาลาพุทธภูมิ ลาพุทธภูมิลัดตัดทางไปเลย ตัดทางไปเลยก็ผมไม่ได้หมายความว่าผมจะเป็นพระอรหันต์ หมายความว่าถ้าปรารถนาพุทธภูมิก็ช้านานมาก อยากจะลัดไปให้มันใกล้ทางเสียเป็นสาวกภูมิดีกว่า ยังไงยังไงแล้วก็ต้องมุ่งพระนิพพานเหมือนกันหมด ท่านก็บอกว่าถ้าพูดถึงกฎของกรรม กฎของกรรมจากการเป็นนักรบ มีการฆ่าเขาบ้าง มีการทำลายทรัพย์สินเขาบ้าง แต่เฉพาะอย่างยิ่งกฎถึงการฆ่าเขาหนักที่สุด ต้องมีเหตุให้ต้องนอนโรงพยาบาลจริงๆ2 ปี แต่ว่าการรบแต่ละทีก็ต้องประกอบด้วยความเมตตาปราณีเหมือนกัน ถ้ายึดพื้นที่เขาได้ยึดคนได้ก็ให้การเลี้ยงดูปูเสือ ทนุถนอมถ้าเขามีความทุกข์ก็ช่วยมีความสุขเขาไม่มีกินก็ช่วยมีกิน ฉะนั้นขณะที่เป็นนอนที่โรงพยาบาล คนเก่าๆที่เรารู้จัก จะหาไม่ได้จะมีสักคนสองคน ทุกคนเขาจะไม่มองเราเลย ก็ลงความว่าเขาปล่อยให้ตายดีกว่า เขาจะคิดอย่างนั้นหรือไม่ก็ไม่ทราบนะ ให้พูดเอาเอง แต่ว่าจะรับความเมตตาปราณีจากคนใหม่ คนใหม่การอุปถัมภ์ค้ำชูเป็นอย่างดียิ่ง การเงินขณะที่เข้าโรงพยาบาลจะไม่มีติดตัวจะมีอย่างมากไม่เกิน20 บาท ไอ้20 บาทนั้นไม่เป็นเงินประจำกระเป๋า คือถ้าจะไม่มีขนาดไหนก็ตามจะเก็บไว้20 บาทเป็นประจำถ้ามีมากกว่านั้น ก็ทำบุญหมด มีความรู้สึกว่าชีวิตของเราไม่มีความหมาย ตายแล้วเราไปไม่ได้ และเมื่อเราไปไม่ได้จะเก็บไว้ทำไมให้มาก ให้มันเป็นประโยชน์กับคนอื่น ก็เลยทำบุญก่อสร้างเลี้ยงพระมั่งหมด แล้วก็ผลที่สุดท่านก็เลยบอกว่า เราก็จะไม่เป็นไร เมื่อไปถูกเขาทอดทิ้งมากๆความเบื่อหน่ายก็เกิด คนเก่าทอดทิ้งแต่คนใหม่เขาเลี้ยง อันนี้เป็นกฎของกรรมของการยึดประเทศชาติเขา ทำให้คนเก่าเขามีความลำบากพอแต่ว่าเรายึดได้เมืองไหนเป็นเฉลยเราเลี้ยงให้มีความสุข ฉะนั้นคนเก่าๆที่เราเคยทนุถนอมบำรุงมาเขาจะหลีก เขาจะไม่มองเราไม่มีใครสงเคราะห์ แต่คนใหม่จะเข้ามาสงเคราะห์ความจริงบรรดาเพื่อนภิกษุสามเณร เป็นความจริงตามนั้นผมนอนป่วย2 ปี คนเก่าๆทายกเห็นหน้า2 คน เห็นหน้า2 คนไปครั้งเดียวไปทำไมไม่ใช่ไปเยี่ยม ไปขอทรัพย์สินที่มีอยู่ขอผมเถอะ ผมก็เลยบอกว่าทั้งหมดของที่มีอยู่ที่วัดเป็นของสงฆ์ ผมออกมาจากวัดผมไม่มีอำนาจอะไรเลยผมคิดว่าเป็นของสงฆ์จริงๆไม่ใช่เป็นเล่ห์เหลี่ยม และจากนั้นมาก็ไม่เคยมีใครไปอีก แต่ว่าคนใหม่ที่ไม่เคยรู้จักบรรดาท่านพุทธบริษัทอุ่นหนาฝาคั่งมาก เข้าไปนอนป่วยในที่นั้นพระที่เข้ามาป่วยก็ดีฆราวาสก็ดีพลอยได้กินอาหารวันหนึ่งเต็มโต๊ะโต๊ะใหญ่ๆเหลือแหล่ ข้าวของใช้ของสอยเขากินบริบูรณ์สมบูรณ์ นี่แหละเป็นผลจากการยึดชาติยึดเขตเขาได้เราบำรุงเขาบรรดาท่านพุทธบริษัท ยถากรรมตายานมีประโยชน์อย่างนี้ ในวันนี้ก็หมดเวลาแล้วแต่สัญญาณบอกเวลาปรากฏก็ต้องขอลาก่อน ขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผล จงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี